จริงๆแล้วนะคะไปเที่ยวกันบ่อยมากแต่ตอนนี้อยู่ในภาวะผวังค์กับน้ำอยู่ นะคะอ่ะนะคะเดี๋ยวยูบาก็จะมีของมาแจกให้เป็นกระเป๋านะคะคาดเอวสีสันสวยๆแล้วก็ Limited Edition ด้วยในงานนี้เดี๋ยวช่วงหน้าแจกกันอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็วันนี้ดีเจนะคะที่มาเปิดเพลงให้เราได้ dance กันแบบกระจุยกระจายนะคะก็จากยูบา นะคะก็ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะก็สนุกสนานกันไปโยกกันไปนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะเราจะนะคะจัดกันกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะสามวันเต็มๆที่นี่เอาเป็นว่านะคะใครที่มาสนุกกันแล้วไปประชาสัมพันธ์ต่อด้วยนะนะคะประชาสัมพันธ์กันต่อว่า สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เรามีกิจกรรมที่นี่นะคะที่นะคะความสุข ที่สงกรานต์เฟสนั่นเองค่ะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ปล่อยกันไปยาวๆ มาแจกของรางวัลเตรียมตัวให้ดีนะหนุ่มๆสาวๆใครมีของใหญ่มาเฮ้ย อะไรใหญ่ไม่รู้นะคะหรือใครมีมั่นใจคุณแฟนฉันลูกหล่อ
วิดน้ำนะครับวิดน้ำวิดน้ำใส่ พอแล้ว
ไปยาวไปวันนี้กิจกรรมถึงห้าทุ่ม ใครอยากอยู่ต่อจากนั้น เพื่อนจากจากแล้วอยู่กันไปถึงเที่ยงคืน ย่อไป สายย่อก็ย่อไป สายเด้งก็เด้งไป